สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะมาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้กัน เครื่องนี้จะอยู่ในงบประมาณ หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้จะไม่ใช่เฉพาะเครื่องนะ มันจะมีจอไปด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ถูกประกอบมาพร้อมกันเลยทั้งเครื่องและจอเลย เพราะว่าเวลาเครื่องเข้ามามันก็จะมาเป็นชุดแบบนี้ ผมก็ไม่อยากไปแยก เพราะว่ามันเป็นบิลเดียวกันเนาะทุกคน ก็ขายไปทั้งแบบนี้เลยละกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องจอเดี๋ยวจะมาดูที่หลัง เรามาดูสเปคเครื่องก่อน หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นสเปคพร้อมจอนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องก่อน เดี๋ยวจอเดี๋ยวไปดูที่หลังนะครับ ตัว ซี พี ยู ครับจะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย อ่าใช่ครับ Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย หก core สิบสอง thread นะครับ เมนบอร์ดครับ ASUS Prime เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค นะ เป็นบอร์ด ASUS Prime เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค ตัวนี้ก็ใส่แรมได้ สอง ช่อง เอ็ม ทู ได้ตัวหนึ่งประมาณนั้นนะทุกคน แต่ตัวนี้เป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แล้วนะ ไอตัว Graphic Interface อะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องเยอะเหลือเกิน ที่วางไม่มี อ่ะ ส่วนแรมครับ แรมที่ใส่อยู่จะเป็น Kingston Fury นะครับ สิบหกจิก bus สามพันสองร้อย นะ ตัวนี้จะเป็นแรมที่เขามีโลโก้ iHAVE ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นแรมของ iHAVE นะ เนี่ยกล่องมันก็จะมีเขียน iHAVE CPU นะ อ่ะ เอ็ม ดอท ทู ครับ Leza เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ตัวนี้จะเป็น NVMe น่าจะเป็น Gen สาม นะทุกคน ขนาด สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ Read Speed อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ อ่า Power Supply Aerocool ครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทมาการ์ดจอครับ การ์ดจอที่ใส่จะเป็น Gigabyte ครับ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย ตัวนี้แรมจะอยู่ที่ แปด จิก เป็นแรม จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ก็ความแรงก็อย่างที่บอกที่เราเคย test กันมา อาจจะน้องๆ สามศูนย์หกศูนย์ แต่ก็อาจจะไม่ได้แรงกว่า ไม่ได้แรงกว่านะ แล้วก็ไม่ได้เท่ากันด้วย แต่มันจะแรงน้อยกว่านิดนึงประมาณนั้น ตัวนี้จะเป็น อาร์ ดี เอ็น เอ ทู นะครับ ก็หก หกพัน ซีรีส์ แรงอยู่นะ ก็ผมเคยเล่นกับจอ ทู เค ก็เล่นได้หลายเกมนะทุกคน เล่นเล่นไป อ่ะไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงจอกันบ้าง จอที่จะไปกับตัวนี้ จะเป็นตัวนี้เลย ผมจำชื่อรุ่นมันไม่ได้ละ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วครับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะทุกคน อันนี้เขาที่เจ้าของเก่าเขาประกอบมาพร้อมกันเลยนะ อ่า เราพูดถึงระยะเวลาการใช้งานของเครื่องนี้กันบ้างดีกว่า เครื่องนี้ถูกประกอบเมื่อเดือนที่แล้วครับ อายุเครื่อง อายุทั้งหมดเนี่ย หนึ่งเดือน ลูกค้าเพิ่งประกอบมาเดือนที่แล้ว แต่เดือนนี้ก็มาอยู่กับผมแล้วล่ะ อ่ะ วันนี้จอตัวนี้นะที่จะแถมไปด้วย แต่ผมคงไม่ได้เอาขึ้นมา test นะครับ เพราะว่าผมอยากให้เห็นเฟรมใหญ่ๆ จอใหญ่ๆ ก็เดี๋ยวจะใช้ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว test ไปแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้เห็นเต็มตา เดี๋ยวถ้าใช้จอนี้ test อะจอ ยี่สิบสอง นิ้วมันไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วครับ มันเล็กกว่า ยี่สิบสี่ ด้วย มันก็จะกลัวว่ามันจะมองไม่ชัดก็เดี๋ยวใช้จอใหญ่ test ไปแล้วกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมขอเคลียร์กล่องลงก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกม สัก สอง เกมแล้วกันวันนี้ FiveM Private City ครับ แล้วก็ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ อีก หนึ่ง เกมนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันที่ สาม นี้เราก็จะได้ test Call of Duty Modern Warfare สาม กันแล้วนะครับ ที่เขาจะเปิดให้เล่นเนื้อเรื่องคนที่ pre-order ผมก็ pre มาเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็จะเอาไว้ test นี่แหละทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์กล่องลงก่อน เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับตัดครับ คนตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ เราอยู่ใน FiveM ละ ประเทศครับเหมือนเดิม Private City ตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน วันนี้คนเล่นน้อยนะ เพราะว่าสองโมงกว่าเอง อ่ะ เราไปดู setting กันครับ จอเหมือนเดิมนะครับ จอใช้ test เป็นจอ Full เอช ดี นะครับทุกคน เอฟ เอ็กซ์ เอ ผม on อยู่นะครับ หลอดพวกนี้ผมปรับสุดหมดทุกหลอดเลยนะทุกคน Texture ครับ Very High อะไรที่เป็น Very High ได้ผมปรับให้เป็น Very High หมดเลยนะ อันนี้ก็คือปรับสุดแล้วล่ะ ก็ปรับ Very High ละ Motion Blur ครับเต็มหลอด ส่วนหลอดพวกนี้สี่ช่องเต็มหลอดหมดครับ ตอนนี้แรมการ์ดจอใช้ไปเกือบเต็มแล้วนะ จริงเราไปปรับหลอดนี้แหละ มันก็กินแรมเยอะหน่อย Motion Blur เต็มหลอดครับ แล้วก็อยากอยู่ที่คูณ สิบหก ครับ อะไรที่เป็น Very High ได้ผมก็ Very High นะ อันนี้ยังไม่ Very High เดี๋ยวไอ้ Very High ไปด้วย อ่ะ อันนี้ Very High ไม่ได้ โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับรถเล่นกัน เดี๋ยวเราไปเหมืองกันเหมือนเดิมแล้วกัน แต่อยู่คนเดียวก็ร้อยเฟรมนะทุกคนตอนนี้ การ์ดจอตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ การ์ดตัวนี้เย็นแน่นอนนะ เอ เอ็ม ดี ก็เย็นครับ การ์ดเย็นแถมประหยัดไฟมากเลย ไม่กินไฟนะ ผมบอกเลยตัวเนี้ย แรงน้องๆ สามศูนย์หกศูนย์ ก็จริงแต่ไม่ค่อยกินไฟนะทุกคน ประหยัดกว่ากันเยอะอะ ถ้าพูดถึงเรื่องไฟนะครับ เพราะ สามศูนย์หกศูนย์ ใช้ไฟเบ็ดเสร็จก็ตีไปร้อยกว่าวัตต์นะ ร้อยกว่าๆเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ แล้ว อาจจะเกินกว่านั้นนะผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะราวๆนั้นแหละ พอขับเข้ามาใกล้เหมืองมี drop ลงไป เจ็ดสิบ บ้างนะครับ แต่อยู่ข้างนอกอยู่คนเดียวเมื่อกี้ก็มี แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยให้เห็นบ้างเป็นบางที อ่าร้อยมาละร้อยมาละ โอ้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอมีคนอยู่บ้าง มีคนหน่อยก็เก้าสิบกว่าครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองนะ แต่คนมันไม่ค่อยเยอะด้วยนะทุกคนตอนวันนี้ คนมันน้อยๆ การ์ดจอครับทำงานอยู่ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินไฟอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ เก้าสิบห้า วัตต์ ก็ตีไปสักร้อยวัตต์นะครับ ประมาณนั้น การ์ดครับ ความร้อน ห้าสิบแปด องศา การ์ดเย็นมาก เอ เอ็ม ดี ผมบอกเลยว่าเย็นทุกตัวนะ เดี๋ยวนี้ เอ เอ็ม ดี ทำการ์ดเย็นมา เอ เอ็ม ดี ไม่ร้อนแล้วนะทุกคน บางทีค่ายเขียวบางตัวอาจร้อนกว่าตัวนี้ก็มีนะ ตัวนี้การ์ดจะเป็นสามพัดลมนะครับ มันจะยาวนิดหนึ่งนะ ประมาณนี้ ต่อไฟเลี้ยงแปด pin นะครับ สามพัดลม พัดลม ถ้ามันพัดลมไม่หมุนนะ คือมันไม่ร้อนนะทุกคน พอมันร้อนเดี๋ยวมันก็หมุนเองนะ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปนะ ซี พี ยู ครับ ทำงานอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟกินอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์เอง ความร้อน ซี พี ยู ซิงค์เดิมเอาอยู่อยู่แล้วครับ ตัวนี้มันไม่ได้ร้อนมากนะ ตอนนี้ความร้อนก็อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด องศา full load ก็ เจ็ดสิบ ปลาย แปดสิบ ประมาณนั้น อาจ แปดสิบ อาจมีให้เห็น เจ็ดสิบ ปลายๆ ราวๆนั้นละกันกะเอาไว้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปขับรถเข้าเมืองกัน เดี๋ยวไปดูด้วย เดี๋ยวขับออกไปด้วย เดี๋ยวได้ขับคนเดียวมันจะขึ้นไปได้สักเท่าไหร่กัน แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ แต่คนเยอะๆอาจจะมี drop นะ แต่ผมว่าถ้าปรับ very high แบบนี้เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ การ์ดมันเอาอยู่อยู่แล้วนะ ผมเคย test รู้สึกว่าการ์ดตัวนี้กับ ทู เค ด้วยนะ สมัยก่อนนะ ก็เล่นได้หลายเกมอยู่นะ คอองคอออฟอย่างเงี้ย เอาไปเล่น ทู เค แต่มันอาจจะปรับสุดไม่ได้นะ ปรับสุดเฟรมอาจจะน้อย เล่น ทู เค ปรับภาพแบบว่า balance balance หน่อยอยู่แบบแบบปานกลางอะไรแบบเนี้ย ก็ไปได้นะ <laughs> ก็เล่นได้ ผมคิดว่าอยู่คนเดียวก็น่าจะร้อยนิดๆนะครับ ประมาณนี้ อาจจะมีต่ำร้อยบ้างร้อยบ้างราวๆประมาณนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวผมว่าเฮ้ย ร้อยสิบเจ็ด ไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน ในทางเข้าเมืองแล้วกัน มันน่าจะขับอีกไกลอ่ะ ผมขอตัดก่อนครับ ตัดครับ อ่าทุกคนตอนนี้ผมเข้าเมืองมาแล้วนะ <laughs> วันฮาโลวีนอ่ะ เฮ้ย เหี้ยอะไรผ่านหน้ากูไปวะ <laughs> ตกใจหมดเลย รถนี่หว่า อย่างเร็วเลย โอ้ พอเข้ากาลาดมาก็มี drop บ้างนะทุกคน ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ยังมีรอยให้เห็นบ้าง แต่คนไม่ค่อยเยอะด้วยแหละตอนนี้ ไป เราไปเก็บกันดีกว่า ผมว่าเอาไง ถ้าเอาไปเล่น FiveM อะ เล่นได้อยู่แล้วครับ สบาย เล่นได้อยู่แล้วนะ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ confirm ว่ามันเล่นได้นะ เพราะว่าไอ้แฮปเขาก็ confirm มาแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาก็ประกอบมาเล่นพวก FiveM พวกนี้แหละ อ่ะ เฟรมมันก็จะราวๆประมาณนี้ ถ้าคนเยอะๆอ่ะอาจจะ drop นะ ถ้าไปเล่น story หรือไปเล่นอะไรอ่ะ มันก็ drop กว่านี้แน่นอน อาจจะประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบตีเผื่อๆไปเลย แต่อาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ละกัน แล้วก็แล้วแต่ประเทศด้วยแหละอ่ะ อ่ะแต่ยังไงครับ ถ้าเอาไปเล่นเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ อยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ ถ้าลด setting ลงกับสเปคนี้เพิ่มไหม ผมคิดว่าก็นิดนึงฮะ แต่อาจจะไม่ได้เพิ่มไปมากหรอก เพราะอย่างที่บอกครับว่าการ์ดมันสำหรับ จี ที เอ อ่ะ การ์ดมันไม่ได้ทำงานเต็มร้อยอยู่แล้ว ต่อให้ลูกค้าปรับภาพลดลงไปอะเฟรมเพิ่มไหมนิดนึงฮะ อาจจะเพิ่มแต่ก็คงไม่ได้มากอะไร เพราะว่าเราปรับ very high ปรับขนาดเนี้ย การ์ดมันก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ เอง เพราะฉะนั้นเพิ่มก็อาจจะเพิ่มนิดนึงนะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเกมนึงกันดีกว่า เดี๋ยวไป Call of กันครับ แล้วก็เดี๋ยวสักสองเกมก็พอแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่ง ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Call of ครับ ตัดก่อนครับ ตัดครับ อ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Modern เอ้ยไม่ใช่ Modern เออมันก็ถูกอะไร Modern Warfare World ไอ้ Warzone สองจุดศูนย์ นะครับไปเดี๋ยวเราดู setting กันก่อน ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ย อ่ะ ไปเลยครับ เราเอาสูงสุดๆไปเลยฮะ เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ครับ เปิดอยู่ที่ balance โอเค ปรับ Extreme เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance ครับทุกคน จอครับเหมือนเดิมจอ Full เอช ดี ไปครับ ให้มันโหลดให้เสร็จก่อน ตอนโดดลงมาก็ เจ็ดสิบ เฟรมนะทุกคน เดี๋ยวรอถึงพื้นอีกทีสิว่าจะได้เท่าไหร่ เอ้ยว่าไปมันก็ได้อยู่นะ ปรับ Extreme เปิด เอฟ เอส อาร์ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฟรมมันอยู่ประมาณหก หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรมอะแต่การ์ดจอตอนนี้ทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน การ์ดจอทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ปรับ Extreme เปิด เอฟ เอส อาร์ ก็เล่นได้ เจ็ดสิบ เฟรมตอนนี้ มันยิงกันตรงไหนวะ โดดไม่ขึ้นก็ไม่บอกนะ เออเออโอ้โห อยู่ด้านหลังก็ไม่บอก เฮ้ย มีคนเหยียบระเบิดผมว่ะ ผมว่าปรับประมาณนี้ ปรับ Extreme เปิด เอฟ เอส อาร์ มันจะได้อยู่ ตีง่ายๆเลย หกสิบ กว่ากับ เจ็ดสิบ เฟรม แต่การ์ดจอมันทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรมันทำงานแค่นี้ ไม่น่าจะอยู่ที่เกมแล้วมั้ง อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองลด ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูหน่อยดีกว่า เอาเป็นในตัวนี้แล้วกัน ปิดเปลี่ยนจะไม่ใช่ เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ลองเปลี่ยนดูเผื่อภาพจะสวยขึ้น วิ่งเร็วเหลือเกินแหมไปไหนจ้า เฮ้ย เฮ้ยเต็มเลยเฮ้ย ชิบหายละ สวยแล้วมั้งเนี่ยไอ้ไปแล้ว เฟรมมันก็พอกับพอๆเดิมเลยนะเหลือให้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมันก็ เหมือนเดิมเลยเปิด เอฟ เอส อาร์ กับปิด เอฟ เอส อาร์ เหมือนเดิมเฟรมพอๆกัน อ่ะลองลดลงมาหน่อยสิสักพื้นฐานนะดูดิเฟรมจะเพิ่มขึ้นไหม อ่านี่คือลดลงมาลด setting ลงมาอยู่ที่พื้นฐานแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ลด setting ถ้าภาษาอังกฤษก็น่าจะ balance แหละเอาเหมือนเดิมไหมฮะอันนี้น่าจะเป็นที่เกมแล้วล่ะไม่ได้เกี่ยวกับเราละ ปรับ setting ลดลงแล้วเฟรมก็ยังเท่าเดิมเฮ้ยอ้าวเฮ้ยสวัสดีพี่ เฮ้ยใครวะ พอๆกันครับอันนี้น่าจะอยู่ที่เกมแล้วล่ะ แต่ถ้าปรับ Extreme เล่นได้ไหมเล่นได้ครับมันก็เฟรมก็ประมาณนั้นแหละเจ็ดสิบ แปดสิบ หกสิบบ้างประมาณนี้แต่การ์ดจอมันก็วิ่งไม่ได้เต็มร้อยนะมันจะทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่มันก็ไม่ได้แหลกขนาดแบบว่าเล่นไม่ได้นะครับมันก็เล่นได้แหละเกินหกสิบอ่ะมันก็โอเคอยู่แหละ แต่อาจจะไม่ได้ลื่นเหมือนพวกร้อยบวก ปืนอะไรวะ แปลกๆ การ์ดจอครับตอนนี้ทำงานอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เฟรมครับหกสิบสี่เฟรม แต่มันก็น่าจะอยู่ที่ ซี พี ยู ด้วยแหละถ้าเป็น ซี พี ยู พวกที่มันเป็นพวก ไอ ห้า หรืออะไรแบบนี้เฟรมก็อาจจะเยอะกว่านี้ อ้าวกูไม่ได้เก็บนะ รถไฟว่ะขึ้นรถไฟได้ปะ มันจะวิ่งออกมาทำไมวะเนี่ย มันยิงมาจากไหนวะ บนหน้าต่างแน่ๆเลย ก็เล่นได้นะทุกคน แต่เฟรมมันอาจจะไม่ได้ถึงร้อยอ่ะ
Operators from that squad.
อ่ะ มาดิมันจะแรกเหรอ อาจจะประมาณนี้แหละทุกคนเฟรม การ์ดมันก็ทำงานอยู่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้
Marking the rest of that squad on your tac map.
เฟรมมันก็จะ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรมอะประมาณนี้นะทุกคน โอ้ย ตายเกือบตาย อ่ะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวพอเท่านี้ดีกว่าสำหรับสเปคนี้ Warzone สองจุดศูนย์ ปรับ Extreme เล่นได้ครับ เฟรมมันก็จะประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ เฟรม ประมาณนี้เลย แต่ก็การ์ดมันก็ยังทำงานอยู่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็ไม่ได้ทำงานเต็มที่นะ อันนี้ผมก็น่าจะเกี่ยวกับด้วยเรื่องของ ซี พี ยู นี่แหละ ถ้าเป็น ซี พี ยู ที่แรงกว่านี้ เฟรมก็อาจจะเยอะกว่านี้ แต่ถ้ามันหรือว่าเกี่ยวกับ ping ห้องด้วยก็ได้ มันก็อาจจะมีส่วนด้วยนะครับ ก็เฟรมก็จะประมาณนั้น FiveM เล่นได้ไหม ปรับสุดก็เล่นได้ครับ เฟรมก็ มีร้อยให้เห็นบ้างเป็นบางที แล้วก็อยู่ราวๆ drop สุดๆที่เห็นน่ะ ก็จะมี รู้สึกแบบแปดสิบนะ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย เจ็ดสิบ บ้าง ถ้าคนเยอะๆก็อาจจะ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรม น่าจะราวๆประมาณนั้นนะครับ ก็จอ ที่จะไปกับเครื่องก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จอ ยี่สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะ แล้วก็จะไปกับเครื่องเซตนี้เลย เพราะว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประกัน I have วันเดียวกันหมดเลยนะครับ สำหรับคนที่ซื้อไปก็เดี๋ยวผมจะให้ชื่อและเบอร์โทรลูกค้าที่ซื้อเครื่องนะครับ ก็เวลาเคลมมีปัญหาอะไรก็ใช้ชื่อและเบอร์โทรเคลมได้เลย แต่หายห่วงครับ เพราะว่าเครื่องเพิ่งประกอบมาได้แค่เดือนเดียวเอง เดือนเดียวทุกคน แต่ตอนนี้ก็ราคา เครื่องกับจอ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวจะไปอีกเครื่องนึง ยังมีอีกเครื่องนึงนะครับ เครื่อง I have เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมไปทำอีกคลิปนึงต่อละ โอเค ฝากไว้แล้วกันสำหรับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สวัสดีครับ